เคยขับถ่ายบนรถจริงหรือไม่
คุณพอร์ช ศรัณย์
ท้องเสียไงมันท้องเสียบ่อย
เออเออ
ไม่คิดว่ามันจอด
ผมว่าใช่ผมว่าใช่
ทรงมันจอดตรงไหนก็ได้
อืมใช่
ไม่เคย
เคย
อ่าไม่เคยเป็นก้อนครับ เคยเป็นน้ำ <laughs> เขาบอกขับถ่ายไงเราแค่ฉี่เราแค่ฉี่บนรถ เราแค่ฉี่บนรถ
อุ้ย
เราไม่ได้คิดเรื่องฉี่เลย
โอ้โห ใครขึ้นมาอุ้ยมีขลุยอะไรเนี่ย คุณปัสสาวะในรถ
คือเคยฉี่ในรถ
อย่าบอกว่าคุณเคยนะ
วิธีวิธีคือยังไง
ประเด็นคือผมอะ น่าจะฉี่บนทางด่วนด้วยรถติด
อ่า
แล้วฉี่เนี่ย
ขวดขวดใหญ่หรือขวดเล็กก่อน
ประเด็นคือขวดเล็ก
อืม
และรถมันติดมากบนทางด่วน
อืม
เราก็เลยเอาขวดเล็กอะ
อืม
ฉี่
อืม
พอฉี่ปุ๊บฉี่เยอะ
มันล้นมันเยอะมัน
แล้ว
แล้วทำไง
บนทางด่วน มันจะล้น
อ่า
ก็เลยแหกออกไปแค่นี้
อ่า
แล้วประตูก็ยังอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันล้นลงข้างล่างไง
อยากรู้ว่าเราผู้ชายที่มันมันมันฉี่แล้วอ่ะมัน
เฮ้ย มันต้องมี
มันมันพอดได้ไหมมันพอดหยุดก่อนแล้วเททิ้งอย่างนี้ได้ไหมแล้วค่อยมาต่อไหม
ใครจะพอดได้ไม่รู้แต่ผมอะพอดไม่ได้ครับ
อ่า ถึงถามว่าขวดใหญ่หรือขวดเล็กถ้าขวดใหญ่เราจะสบายใจ
สบายใจ
แต่ถ้า
อ๋อ